ไหนมาไม่เงียบกริบเลยไอ้มาแล้วกูว่าบาป
แล้วเอาอัพลงคลิป
ใช่ คนตอบเราคือคนไม่คนแม่งไม่ขึ้นสักคน
ให้กูดูนะเว้ย
มึงก็ดูซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปวันนึงมันมีกี่ชั่วโมง
หน้าบ้านมาตลอดยี่สิบสี่
หนึ่งวัน มึงก็ดูวันละยี่สิบสี่ครั้ง เดี๋ยวขอเดี๋ยวเขาขอก่อน
โอเคเชิญท่านตามสบายเฮ้ยเฮ้ยมีบทลงโทษไหม
ไม่มีมันมันแลดูโหดเกินไป
มันแลดูอันตรายเกินไป งั้นขอก่อนแล้วกัน
เฮ้ยกูก่อน โคตรแหลกบอกเลย
เชิญตามสบายครับท่าน อยู่ไหนหน่อย
ความแหลกแม่งมีอยู่จริงเลย
ปิดเน็ต อยู่ไหนหน่อย
เออ
อยู่ไหนหน่อย อยู่ไหนหน่อย อยู่ไหนหน่อยอยู่ไหนหน่อยพ่อ
ไม่ได้ลูก
ลองปิดเครือข่ายแล้วลองเล่นดูมันเป็นเกมออฟไลน์ไหมเหรอ แป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อนโอเคลอง เห็นไหมล่ะลื่นขึ้นเลย เปิดแชทเลยดีกว่าลูก
โคตรแหลก
เฮ้ยยังไม่ลงอะไร
ห้าห้าแปดตัว เฮ้ยสองแปดตัวสองแปด
สองแปดตัวใช่ปะ
เฮ้ยเราพาไปกันมาคนได้ปะ
ไม่ได้
สองแปดตัวใช่ปะไอ้
แล้วก็ห้าอีกสองตัว
อ้าไม่ลงอ่ะ
โคตรกาก
แล้วก็หก
ให้ตาเขา
ยังคือจบจบจบตานึง
ไอ้แปดตัว ไอ้สัตว์ตากู
จบตานึง
ตามกฎมิลเลียน
ดูนี่
ห้าตัว
มีเจ็ดหัวใจ
ตามกฎมิลเลียนเอาดีๆไอ้สัตว์วิน
จริงกูไม่ได้โกงเอาตามกฎของหัวใจ
ตามกฎมิลเลียนปกติ ท่านผู้ชมดูสิครับมันโกงผมครับ
ไม่ได้โกง เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด อันนี้ตาเนี้ยเขาจะไม่เล่นเขาให้เล่นแต่ว่าเขาว่าสนามมาดูง่ายเกินไปเดี๋ยวเขาจะให้มันเละเทะ
ไอ้สัตว์นี่ไอ้เหี้ยจู่ๆแม่งก็มายิงสองรอบ
ที่ถ่ายยิงลงไปให้แล้วรอบ
ไม่ลงนะ ตายเองยิง ไม่นะ เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะไอ้ต้องยิงดีกว่าจะไม่ลงตามกฎมิลเลียนอ่ะ
ได้
ลายภูมิ เราโชว์เราโชว์
ไม่
เราโชว์
มีว่าไงบ้าง
เราจะยิงอันนี้เราจะยิงออกให้
เที่ยว เที่ยวนะเที่ยว
อะไร
ตอนวันกีฬาสีเป็นยังไงต้อง
เดี๋ยวดูนี่
แล้วให้กูเล่นแค่ใครกัน
ไปเล่นก็คือได้อะไร
ได้ข่าวว่าชอบอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่ลง
ได้
เด็กไปยัง
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ที่สวัสดีครับสวัสดี
แล้วเขาเล่นกัน มึงมึงดูความกาก
เนี่ยมันก็ช้า
ไม่เลยเว้ย
โดนลงเนี่ย
ให้เวนเอา power bank มาข้างนอกเดี๋ยวเวนไม่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาวิ่งเก็บไปครับ
ไม่เอา เต็มละ
อ้าไม่ลงอ่ะ
แป๊บแป๊บ
ไอ้เหี้ยวินชนะว่ะไหนหน่อย
กูแพ้
วันนี้หน่อย วิน
อย่าบีบเกิน กูแพ้
ไอ้สัตว์
จ้ะ เรื่องของไอ้
ฮะ
มันมันแข่งไม่แข่งชิงชิงไอ้อันนั้น
เออรอบนี้เองก่อน
เดี๋ยวความกากของกูแล้วกัน
มึงยิงลงไม่ใช่เหรอ
คนจนๆเขาเล่นกันแบบนี้
คลาสสิกเหรอ
เออ
ไอ้คลาสสิกเลย ดูครับดูครับมันโกงครับมันโกงครับมันโกงครับ มันโกงผมครับมันโกงผม เฮ้ยเจ้าของช่องโกงครับเจ้าของช่องโกง
ไอ้ว่าว่าบาป ว่าบาปเรา ยังไงมันก็ไม่ลง
ว่าลงเลย
ก็ไม่ลง
ตัวแล้วไอ้สัตว์
มันกูจะเข้ายังไง เย็ด
ลงนี่ ได้ไง
ลงเหรอ
ลงไอ้สัตว์ไม่เห็นนะมันเข้าไปตรงนั้นเลยไอ้ไอ้ดูครับดูครับไปโกงครับโกงครับโกงครับ เรามีขอก่อนมั่งไอ้สัตว์ เรามีขอก่อน
ทำไมอ่ะ น่าสงสัยเหรอ ต้องชาร์จซีกมันแข็งเมื่อกี้กูยังใช้
อยากได้แบบดับเบิลดอ
ธรรมดาเลย
ให้ลงลงลงรุ่นนี้ลง
คลาสสิกมันขังดีออก
ลงลงไอ้เหี้ย
ไม่ต้องสั่งลูก เดี๋ยวจบตานี้ตาเดียวแล้วกัน จะไปทำภารกิจอันอื่น
ไม่มีไม้เหนือแล้ว นี่ครับนี่ครับนี่คือความเทพของคนเล่นครับ
เย้ จบแค่นี้แล้วกันเอา